ของยาว สามสิบของเล็กยี่สิบ เนี่ยครับเบียร์ป๋องละสามสิบบาท เมืองไทยห้าสิบกว่าบาท ตั้งกันนอนปากก็เหวพี่น้อง บรรยากาศ ริมแม่น้ำโขง งานออกพรรษาพี่น้อง ใช้เรือไฟ ของขาย ของกิน